นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการติดตั้งที่วางแก้วของ Jazz GK นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยสงสัยว่ามันต้องติดยังไง ติดยากไหม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เปิดกล่องออกมา จะแพ็คกันอยู่แบบนี้นะครับ ก็จะประกอบด้วยเห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นแถบกาว สาม เอ็ม นะครับ เป็นกาว เป็นกาว เป็นกาวทั้งหมดเลย นี่นะครับ วิธีการติดก็คือว่า เราต้องทำความสะอาดพื้นผิวตรงนี้ก่อน เพราะว่าบางทีเนี่ย รถบางคันนะครับ ล้างรถมาตรงนี้มันจะเป็นแว็ก ซึ่ง มันจะหลุดหรือไม่หลุดจะทนหรือไม่ทนขึ้นอยู่กับการทำความสะอาดพื้นผิวเป็นหลักเลยนะครับ แนะนำคือเอ่อ primer ก็ได้หรือแอลกอฮอล์หรืออะไรก็แล้วแต่น้ำยาอะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถเช็ดคราบมันได้ คราบมันบนพื้นผิวคราบแว็กตรงนี้ครับต้องเช็ดไม่ให้มีเลยจุดนี้แล้วก็จุดนี้
ก็ตามน่ารักแต่ว่าคิว
อันนี้จะจุ่มใส่สำลีนะครับ
ใช้ฟองน้ำครับทาเข้าไปตรงนี้
ฟองน้ำ
ครับเช็ดทำความสะอาดพื้นผิวหรือจะใช้ใครมี primer ก็ใช้ primer ครับ นะครับหลักๆปึ๊บ อ่าแล้วก็จุดจุดตรงนี้ เนี่ยหลักๆหลักๆจุดนี้แหละค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่า คอนโซลรถยนต์ส่วนมากเนี่ยจะเป็นแว็ก แว็กบางคันมาเนี่ยเยิ้มเลยครับแล้วก็พอแปะไปมันก็จะไม่อยู่เพราะว่า พื้นผิวมันไม่สะอาดนะครับมันมีคราบมันมี คราบอะไรอยู่เงี้ย แล้วก็ลอก ลอกออก ลอกไป แกะจุดได้ละแกะให้ทุกจุดนะครับแกะให้ทุกจุด
ไม่เป็นฟิลแท็กคนไปดู แท็ก ไปใช่ไหม เหรอ เออไอตัวก็มึงที่เป็นฟิลแท็กแล้วไม่ต่อเข้าติด มันมีแบบแค่นั้น หรือเราจะให้ต่อแบบโหมด parking ไหมแล้วจอดรถในบ้านหรือนอกบ้าน อ๋องั้นไม่ต้องไม่ต้อง บอกว่า ที่จะทำงานที่สี่เข้าไปกด
นะครับแปะคือ เล็งให้มันตรง กรอบอะครับเนี่ยกรอบเดิมไม่ต้องไปแกะมันออกนะครับแปะทับเข้าไปเลย
ได้หมดเลยมันมี Wi-Fi
อ่าเล็งให้ตรงขอบนะครับเปิบ
คือ ตัวกล้องเสร็จแล้วก็ดู
อ่ะกดลงไป
บอกรู้ว่าเราไปไหน
นะครับ
เข้าไปเข้าไปที่โชว์ตรงนี้มันจะเป็นตัวก๊อป ได้เดี๋ยวถ้าเรามายังไงเดี๋ยวแต่ที่ตอนนี้เดี๋ยวจะเราถ้าเรามา
อ่ะเรียบร้อยเสร็จแล้ว นี่นะครับหลายคนถามว่าเฮ้ยมันวางได้หนักแค่ไหนตามสเปคเลยมันบอกประมาณหกร้อย ห้าถึงหกร้อยซีซีอันเนี้ยห้าร้อยซีเนี่ยมาตรฐานที่เขาบอกเลยว่าถ้าเกิดคีนพื้นผิวดี ไอ้นี่ยังไงก็วางไม่หลุดรถผมใช้ประมาณปีหนึ่งครับคือทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมเพราะว่า เราคีนพื้นผิวดีเนี่ยครับจุดหลักๆก็คือถ้าเกิดไม่ชัวร์แนะนำก็คืออย่าเพิ่งแกะ สาม เอ็ม แล้วทาบมันไปก่อน ทาบมันแล้วเราก็ดูว่าอ่ะมันใช้ไอ้กาวข้างหลังเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างแล้วเราก็ทำความสะอาดพื้นผิวตรงนั้นให้เรียบร้อย นะครับ นะครับ สบายสบาย
บางทีเข่ากระแทกยังไม่หลุดเลย
ใช่ครับ
<chuckles>
คือเพียงแค่ว่าถ้าเกิดคนขายาวอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามัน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 พับเก็บไม่ได้ แต่ถามว่าประโยชน์มันเยอะไหมเยอะมากครับคนนั่งจะรู้ดีว่ารถรุ่นนี้จุดบอดคือ ไม่มีที่วางแก้วน้ำเวลาจะกินกาแฟจะกินอะไรก็แล้วแต่ไปวางกลางคอนโซลหลายท่านหกเต็มรถมาแล้วครับเพราะว่าพื้นที่มันไม่อำนวยวางในนี้ เนี่ยก็เนี่ยหลายท่านจะไม่วางอะครับคือจุดนี้มันจะดีและอย่างนะครับอันนี้ ข้อเดียวมาเลยมันอยู่ตรงช่องแอร์ คือถ้าเกิดว่าน้ำที่มันไม่ค่อยเย็นวางทิ้งไว้หรือน้ำเย็นที่วางทิ้งไว้มันจะเย็นคงที่อยู่ตลอดเพราะว่ามันมีแอร์ตรงนี้มาเป่าแต่ถามว่ามันบังไหมมันไม่บังครับเราแอร์มันเลื่อนไปซ้ายขวาได้แต่ถามว่าบังสายตาไหมไม่ครับผมเคยทำให้ดูแล้วว่าคนนั่งแก้วบังไหมไม่ครับเพราะบางทีผมไปแม้กระทั่งผมไปขับรถเอ่อที่สนาม น้ำมันก็ยังอยู่อย่างนี้ผมก็ยังขับกันได้ครับเพราะมันไม่บังสายตาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลย โอเคครับผมยังไง ลองดูลองทำกันดูครับได้ไม่ได้ไงโทรมาหาเรา